ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ด้วยเศียรเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพด้วยเศียรเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสงฆ์ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีด้วยเศียรเกล้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องราวที่จะได้รับฟังกันในวันนี้มาจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท อยู่ในอัตตวรรค เรื่องอุปนันทศากยบุตร และเรื่องพระปธานิกติสสะเถระ เรามาฟังเรื่องแรกกันก่อนนะคะ เป็นเรื่องอุปนันทศากยบุตร พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันวิหาร ทรงปรารภพระอุปนันทศากยบุตร แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนาว่า อัตตานะเมวะปะทมังเป็นต้น ดังได้สดับมา พระเถระนั้นฉลาดกล่าวธรรมกถาสั่งสอนผู้อื่น ไม่ให้มีความละโมบ ให้มีความมักน้อย และท่านก็พรรณนาอานิสงส์ก็คือผลนะคะของความมักน้อย และการขัดเกลากิเลสในรูปแบบของธุดงควัตรอยู่เป็นนิจ แต่ในทางปฏิบัตินั้นท่านมิได้ปฏิบัติตามที่ท่านสอนเลย หากแต่ได้นำเอาจีวรและปัจจัยอื่นๆที่คนถวายแด่พระภิกษุรูปอื่นมาเป็นของตน ก็คือพระอุปนันทะนั้นรูปเดียว แต่รับเอาบริขารที่ภิกษุเหล่านั้นสละแล้วมาเป็นของตน เมื่อภายในการที่ฝนหนึ่งใกล้เข้ามา ก็คือก่อนจะถึงวันเข้าพรรษา พระอุปนันทะก็ได้เดินทางไปสู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ท่านได้เดินทางเข้าไปที่วัดแห่งหนึ่งในหมู่บ้านนั้น ลำดับนั้นภิกษุหนุ่มและสามเณรในวัดนั้น มีความประทับใจในคำสอนของท่าน ก็ได้กล่าวกับท่านด้วยความรักในธรรมกถึกว่า ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเข้าพรรษาในที่นี้เถิด แล้วก็อาราธนาให้ท่านจำพรรษาในวัดนั้น พระอุปนันทะก็ถามว่า ในวิหารนี้ได้ผ้าจำพรรษากี่ผืน เมื่อภิกษุเหล่านั้นตอบว่า ได้ผ้าสาดกองค์ละผืน พระอุปนันทะได้ฟังเช่นนั้น ก็ไม่เข้าจำพรรษาในวัดแห่งแรกนี้ แต่ได้วางรองเท้าไว้ในวิหารนั้น แล้วจึงเดินทางไปยังวิหารที่สอง เมื่อถึงวิหารที่สอง แล้วก็ถามว่า ในวิหารนี้ ภิกษุทั้งหลายได้ผ้าสาดกกี่ผืน เมื่อภิกษุตอบว่า ได้ผ้าสาดกสองผืน ท่านก็ยังไม่จำพรรษาที่วัดแห่งที่สองนี้ จึงฝากวางไม้เท้าไว้ แล้วก็ออกเดินทางต่อไปยังวัดที่สาม เมื่อถึงวิหารที่สาม ก็ถามว่า ในวิหารนี้ ภิกษุทั้งหลายได้อะไร เมื่อพวกภิกษุตอบว่า ได้ผ้าสาดกสามผืน จึงวางลักจั่นน้ำไว้ แล้วก็ออกเดินทางไปยังวิหารที่สี่ ลักจั่นน้ำเนี่ยก็คือภาชนะดินนะคะ คล้ายๆน้ำเต้าสำหรับบรรจุน้ำเวลาเดินทาง อย่างที่พระธุดงค์ใช้กัน ทีนี้เมื่อถึงวิหารที่สี่ก็ถามว่าในวิหารนี้ภิกษุทั้งหลายได้อะไร เมื่อภิกษุตอบว่าได้ผ้าสาดกสี่ผืน จึงกล่าวว่าดีละ เราจะอยู่ในที่นี้ ดังนี้แล้วจึงเข้าพรรษาในวิหารนั้น กล่าวธรรมกถาและคฤหัสถ์ และก็ภิกษุทั้งหลายนั่นแล คฤหัสถ์และภิกษุเหล่านั้นก็ได้บูชาพระนันทะด้วยผ้าและจีวรเป็นอันมากทีเดียว พระอุปนันทะนั้นแม้ออกพรรษาแล้ว ก็ส่งข่าวไปยังวิหารแม้นอกนี้ว่า เราควรได้ผ้าจำนำพรรษา เพราะเราวางบริขารไว้ ภิกษุทั้งหลายจึงส่งผ้าจำนำพรรษาให้เรา ก็คือท่านนั้นน่ะ ไปทวงผ้าจำนำพรรษาจากวัดต่างๆที่ท่านวางสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวไว้นั้น ด้วยคำที่ว่าเราควรได้ผ้าจำนำพรรษา เพราะเราวางบริขารไว้ ภิกษุทั้งหลายก็เลยส่งผ้าจำนำพรรษาให้ จากนั้นก็นำผ้าจำนำพรรษาทั้งหมดบรรทุกเกวียน แล้วก็เดินทางกลับวัดเดิม ในระหว่างทางท่านได้พบภิกษุรูปหนึ่งในวิหารแห่งหนึ่งกำลังทะเลาะกัน เพราะได้ผ้าสาดกสองผืนกับผ้ากำพลหนึ่งผืน ไม่อาจจะแบ่งกันได้ ด้วยกล่าวกันว่าผ้าสาดกจงเป็นของท่าน ส่วนผ้ากำพลนั้นเป็นของเรา ก็ได้แต่นั่งทะเลาะกันอยู่ในหนทางนั้น ครั้นภิกษุหนุ่มสองรูปนั้นเห็นพระเถระเดินมา จึงกล่าวว่า ขอท่านจงช่วยแบ่งให้แก่พวกผมเถิดขอรับ พระอุปนันทเถระก็กล่าวว่า พวกคุณจงแบ่งกันเองเถิด ภิกษุทั้งสองก็กล่าวว่า พวกผมไม่สามารถขอรับ ขอท่านจงแบ่งให้พวกผมเถิด พระเถระก็กล่าวว่า พวกคุณจักตั้งอยู่ในคำของเราหรือ ภิกษุทั้งสองก็กล่าวว่า ขอรับ พวกผมจักตั้งอยู่ พระเถระก็กล่าวว่า ถ้ากระนั้นดีละ แล้วท่านก็ให้ผ้าสาดกสองผืนแก่ภิกษุหนุ่มสองรูปนั้น แล้วก็กล่าวว่า ผ้ากัมพลผืนนี้จงเป็นผ้าห่มของเรา ผู้กล่าวธรรมกถา ดังนี้แล้วก็ถือเอาผ้ากัมพลมีค่ามากแล้วก็หลีกไป ภิกษุหนุ่มสองรูปไม่พอใจ เดือดร้อนใจ จึงเดินทางไปสู่สำนักพระศาสดา กราบทูลเนื้อความนั้นให้ทรงทราบ พระศาสดาก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อุปนันทะนี้ถือเอาของของพวกเธอกระทำให้พวกเธอเดือดร้อนในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อนก็ได้ทำแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า ก็ในอดีตนาคสองตัว ก็คือนาคเที่ยวหากินตามริมฝั่งตัวหนึ่ง กับนาคเที่ยวหากินทางน้ำลึกอีกตัวหนึ่ง วันหนึ่งนาคทั้งสองได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง เกิดทะเลาะกันว่า ศีรษะจงเป็นของเรา หางจงเป็นของท่าน ดังนี้แล้วจึงแบ่งกันไม่ได้ เมื่อสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมา จึงกล่าวว่า ลุง ขอท่านจงช่วยแบ่งปลานี้ให้แก่พวกข้าพเจ้า สุนัขจิ้งจอกจึงตอบนาคทั้งสองว่า เราอันพระราชาตั้งไว้ในตำแหน่งผู้พิพากษา เรานั่งในที่วินิจฉัยนั้นนานแล้ว จะออกมาเสียเพื่อต้องการเดินเล่นพักแข้งพักขา ถ้าจะให้เรามานั่งวินิจฉัยอีก โอกาสที่จะได้พักขาของเราก็จะไม่มี นาคทั้งสองก็เลยกล่าวว่า ลุง ท่านอย่าทำเช่นนั้นเลย โปรดช่วยแบ่งให้พวกข้าพเจ้าเถิด สุนัขจิ้งจอกก็กล่าวว่า พวกเจ้าจะตั้งอยู่ในคำของเราหรือ นาคกล่าวว่า พวกข้าพเจ้าจะตั้งอยู่ลุง สุนัขจิ้งจอกนั้นก็กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นดีละ จึงได้ตัดทำหัวไว้ข้างหนึ่ง หางไว้ข้างหนึ่ง ครั้นทำเช่นนั้นแล้วจึงกล่าวว่า พ่อทั้งสองในบรรดาเจ้าทั้งสองนั้น ตัวใดเที่ยวหากินไปตามริมฝั่ง ตัวนั้นได้ส่วนหางของปลาตะเพียน ตัวใดเที่ยวหากินไปทางน้ำลึก ตัวนั้นได้ส่วนหัวของปลาตะเพียน ส่วนท่อนกลางนี้จะเป็นของเราผู้ตั้งอยู่ในวินิจฉัยธรรม ดังนี้แล้วจึงคาบท่อนกลางแล้วหลีกไป แม้นาคทั้งสองตัวก็เดือดร้อนใจ ทำได้แต่ยืนดูสุนัขจิ้งจอกนั้นแล้ว พระศาสดาครั้นทรงแสดงเรื่องอดีตนี้แล้วก็ตรัสว่า แม้ในอดีตกาล อุปนันทะนี้ได้กระทำพวกเธอให้เดือดร้อนอย่างนี้เหมือนกัน เมื่อจะทรงติเตียนพระอุปนันทะ จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดา ผู้จะสั่งสอนผู้อื่น พึงให้ตนตั้งอยู่ในคุณอันสมควรเสียก่อนทีเดียว ดังนี้แล้วก็ได้ตรัสพระคาถาว่า อัตตานะเมวะปะทมังเป็นต้น แปลความว่าบัณฑิต พึงตั้งตนนั้นแลในคุณอันสมควรก่อน พึงสั่งสอนผู้อื่นในภายหลัง จะไม่พึงเศร้าหมอง อรรถกถาจารย์ก็อธิบายว่า บุคคลใดประสงค์จะสั่งสอนผู้อื่นด้วยคุณ มีความปรารถนาน้อยเป็นต้น บุคคลนั้นพึงยังตนนั้นแลให้ตั้งอยู่ในคุณนั้นก่อน ครั้นตั้งตนไว้อย่างนั้นแล้ว พึงสั่งสอนผู้อื่นด้วยคุณนั้นในภายหลัง ด้วยว่าบุคคลเมื่อไม่ยังตนให้ตั้งอยู่ในคุณนั้น สอนผู้อื่นอย่างเดียวเท่านั้น ได้ความนินทาจากผู้อื่นแล้ว ย่อมชื่อว่าเศร้าหมอง บุคคลเมื่อตนยังตนให้ตั้งอยู่ในคุณนั้นแล้ว สั่งสอนผู้อื่นอยู่ ย่อมได้รับความสรรเสริญจากผู้อื่น เพราะฉะนั้นชื่อว่าย่อมไม่เศร้าหมอง บัณฑิตเมื่อทำอยู่อย่างนี้ชื่อว่าไม่พึงเศร้าหมอง ในการจบพระธรรมเทศนา ภิกษุสองรูปนั้นดำรงอยู่แล้วในโสดาปัตติผล พระธรรมเทศนาได้เป็นไปด้วยประโยชน์แม้แก่มหาชนดังนี้แล เรื่องพระอุปนันทศากยบุตรก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เรื่องที่สองที่จะได้ฟังในวันนี้ก็เป็นเรื่องพระปธานิกติสสะเถระนะคะ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภพระปธานิกติสสะเถระ แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อัตตานันเจเป็นต้น ดังได้สดับมา พระเถระนั้นเรียนพระกรรมฐานในสำนักของพระศาสดา แล้วพาพวกภิกษุประมาณห้าร้อยรูปไปจำพรรษาในป่า แล้วกล่าวสอนว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย พวกท่านเรียนพระกรรมฐานในสำนักของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่ จงเป็นผู้ไม่ประมาท ทำสมณธรรมเถิด ดังนี้แล้ว ตนเองก็ไปนอนหลับ ภิกษุเหล่านั้นเดินจงกรมในปฐมยาม พอถึงมัชฌิมยามก็เข้าไปสู่วิหาร พระเถระนั้นเมื่อตื่นขึ้นหลังจากที่ท่านนอนหลับไปแล้ว ก็ไปสู่สำนักของภิกษุเหล่านั้น แล้วกล่าวว่า พวกท่านมาด้วยหวังว่าจะนอนหลับ ดังนี้หรือ จงรีบออกไปทำสมณธรรมเถิด ดังนี้แล้ว ท่านก็ไปนอนเหมือนอย่างเดิมอีกนั่นแหละ พวกภิกษุเหล่านั้นก็ออกจากวิหารไปเดินจงกรมตลอดมัชฌิมยาม แล้วกลับเข้าสู่วิหารในปัจฉิมยาม พระเถระเมื่อตื่นขึ้นก็ไปสู่สำนักของภิกษุเหล่านั้นอีก พูดให้ภิกษุเหล่านั้นออกจากวิหาร แล้วตนก็ไปนอนหลับอีก พระเถระนั้นกระทำอยู่เช่นนั้นตลอดกาลเป็นนิจ ภิกษุเหล่านั้นไม่สามารถจะทำการสาธยายหรือทำพระกรรมฐานไว้ในใจได้ จึงได้ถึงความฟุ้งซ่าน ภิกษุเหล่านั้นจึงปรึกษากันว่า อาจารย์ของพวกเราปรารภความเพียรเหลือเกิน พวกเราจะคอยจับท่าน เมื่อภิกษุเหล่านั้นคอยจับตาดูอยู่ ก็เห็นกิริยาของพระเถระนั้นแล้ว จึงกล่าวว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย พวกเราฉิบหายแล้ว อาจารย์ของพวกเราย่อมร้องเปล่าๆ คือดีแต่พูด บรรดาภิกษุเหล่านั้นลำบากอยู่เหลือเกิน ภิกษุแม้รูปหนึ่งไม่สามารถจะยังคุณวิเศษให้บังเกิดได้ เมื่อออกพรรษาแล้ว ภิกษุเหล่านั้นได้ไปสู่สำนักของพระศาสดา มีปฏิสันถารอันพระศาสดาทรงทำแล้ว ก็ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเป็นผู้ไม่ประมาท ทำสมณธรรมหรือ ภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลความนั้น พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้ได้ทำอันตรายแก่พวกเธอ ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน ภิกษุนั้นก็ได้ทำอันตรายแก่พวกเธอเหมือนกัน โดยส่งเสียงร้องไม่เป็นเวลา เพราะความที่ไม่รู้กาล หรือมิใช่กาล จึงถูกบิดคอถึงสิ้นชีวิต ภิกษุเหล่านั้นจึงทูลอ้อนวอนพระพุทธเจ้าให้ทรงนำอดีตมาแสดงให้ทราบ พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงว่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในสกุลอุทิศจพราหมณ์ เมื่อเจริญวัยแล้วสำเร็จการศึกษาในศิลปวิทยาทุกอย่าง เป็นอาจารย์ทิสาปราโมทย์ในพระนครพาราณสี ได้บอกศิลปะแก่มานพห้าร้อยคน พวกมานพเหล่านั้นมีไก่ขันยามอยู่ตัวหนึ่ง พวกเขาพากันลุกขึ้นตามเสียงขันของไก่นั้น แล้วศึกษาศิลปะกันอยู่ ต่อมาไก่ตัวนั้นได้ตายลง พวกเขาจึงเที่ยวแสวงหาไก่อื่น ครั้งนั้นมานพผู้หนึ่งหักฟืนอยู่ในป่าช้า เห็นไก่ตัวหนึ่งก็จับมาใส่กรงเลี้ยงไว้ ไก่ตัวนั้นมิได้รู้ว่าควรขันในเวลาใด เพราะมันเติบโตอยู่ในป่าช้า บางคราวก็ขันเอาเวลาอรุณขึ้น พวกมานพก็พากันมาศึกษาศิลปะกัน บางคราวมันก็ขันในเวลาดึกเกินไป พวกมานพก็ไม่อาจพากันมาศึกษาได้จนอรุณขึ้น พากันนอนหลับไป แม้ข้อที่ว่าท่องจำได้แล้วก็เลือนลืมไป ในเวลาที่ไก่มันขันสว่างเกินไปเล่า ต่างก็ไม่ได้ท่องบ่นเลย มานพเหล่านั้นกล่าวกันว่า เดี๋ยวมันขันดึกไป เดี๋ยวมันขันสายไป ถ้าเราอาศัยไก่ตัวนี้คงเรียนศิลปวิทยาไม่สำเร็จ จึงพากันช่วยจับมันบิดคอถึงสิ้นชีวิต แล้วบอกอาจารย์ว่า ไก่ที่ขันไม่เป็นเวลา พวกผมฆ่ามันแล้ว อาจารย์กล่าวว่ามันถึงความตาย เพราะมันเจริญเติบโตโดยไม่ได้รับการสั่งสอนเลย ดังนี้แล้วก็กล่าวคาถาว่า ไก่ตัวนี้มิได้เติบโตอยู่กับมารดาและบิดา หมายความว่ามันเติบโตโดยไม่ได้รับโอวาทของมารดาบิดาไว้ ไก่ตัวนี้มิได้อยู่ในสำนักของอาจารย์ หมายความว่ามันเติบโตขึ้นโดยไม่ได้อาศัยใครๆเป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนให้ ไก่ตัวนี้ย่อมไม่รู้การที่ควรขันและไม่ควรขันดังนี้ หมายความว่าไก่ตัวนี้ไม่รู้ว่าควรขันในเวลานี้ ไม่ควรขันในเวลานี้ เพราะเหตุที่ไม่รู้นั่นเองจึงต้องถึงความสิ้นชีวิต ดังนี้แล้ว พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อันธรรมดา ภิกษุเมื่อกล่าวสอนคนอื่นด้วยคุณอันใด พึงเป็นผู้ฝึกฝนตนด้วยดี แล้วด้วยคุณอันนั้น เพราะบุคคลเมื่อกล่าวสอนอย่างนั้น เป็นผู้ฝึกดีแล้ว ชื่อว่าย่อมฝึกได้ หมายความว่า ชื่อว่าตนนี้เป็นสภาพอันบุคคลฝึกฝนได้ยาก เพราะเหตุนั้นตนนั้นย่อมเป็นสภาพอันบุคคลฝึกฝนดีแล้ว ด้วยประการใด ก็ควรฝึกฝนตนด้วยประการนั้น แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า อันตานันเจตถากยิราเป็นต้น แปลความว่า ถ้าบุคคลพร่ำสอนผู้อื่นอยู่ฉันใด พึงทำตนฉันนั้น บุคคลผู้มีตนฝึกดีแล้วหนอ จึงควรฝึกผู้อื่น เพราะว่าได้ยินว่าตนแลฝึกได้โดยยาก คำว่าฝึกได้ยากนี้ก็แปลว่าฝึกได้แต่มันยากนะคะ ในการจบพระธรรมเทศนา ภิกษุแม้ห้าร้อยรูปนั้นก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ดังนี้แล เรื่องพระปธานิกติสสะเถระก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่พวกเราได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งโดยการอ่านและการฟัง รวมทั้งการใคร่ครวญการค้นคิด ที่พวกเราได้เจริญแล้วนี้ จงเป็นอุปนิสัย เป็นอัธยาศัย ให้รู้ยิ่งในธรรมที่ควรรู้ ให้ละในธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งในธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ให้เจริญในธรรมที่ควรเจริญ มีการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นต้นให้บริบูรณ์ เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่อันเป็นธรรมที่พ้นทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ